สอนรับออร่าสีเหลืองหัวใจสีชมพูแจกเพียงแค่ 3,000 ชิ้นทำง่ายมาก ไม่เกิน 3 นาทีน้องๆก็ได้ของแล้ว แต่พี่แป้งไม่แน่ใจนะคะน้องๆว่าเขาแจกวันละ1,000 3 วันรวมเป็น 3,000 หรือแจกวันละ 3,000 ชิ้นก่อนจะทำกรุณาเช็คก่อนนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพร้อมบอกรายละเอียดนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆก็จะเห็นว่ามันจะมี quest ให้น้องๆทำคือน้องๆจะต้องไปเก็บพลังงานค่ะซึ่งพี่แป้งจะอธิบายให้น้องฟังหมดเลยว่าวิธีการเล่นมันต้องเล่นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่การเริ่มต้นเลยสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น ให้น้องกดคำว่า go now ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆนะคะ เดินไปหาที่ที่ว่างนะคะ เพื่อทำการนะคะ เปิดที่ของตัวเองกด E นะคะ จากนั้นนะคะน้องๆกรุณาไปอัพปืนด้วยนะคะ และอัพกระเป๋าเดี๋ยวเดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องๆถ้าน้องๆไม่อัพเนี่ยมันจะช้านะคะทำให้น้องดูดพลังงานได้ช้า น้องๆก็ต้องไปอัพของของตัวเองนะคะ เพื่อความเร็วนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปืนนะคะน้องๆน้องๆสามารถอัพได้เหมือนของพี่แป้งเลย แต่ว่าต้องใช้เงิน หากยังไม่มีเงินไม่เป็นไรนะคะน้องๆเดี๋ยวทำตามพี่แป้งก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าฟาร์มเงินยังไงนะ มันเร็วมากน้องๆดู 3-4 ทีก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋านะคะพี่แป้งจะอัปเกรดกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า 2 ซึ่งสามารถเก็บพลังงานได้ทีละ 2,000 พลังงานค่ะ จากนั้นเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้น้องมาตรงเวทีคอนเสิร์ตแล้วน้องทำการนะคะ กดค้างนะน้องๆเราก็จะดูดพลังงานเห็นป่ะมันดูดไวมากทุกคน 2,000 แล้วนะคะพอดูดเสร็จให้น้องกลับไปที่ที่น้องเปิดที่ของตัวเองไว้แล้วก็มายืนนะคะน้องๆพลังงานเนี่ยจะถูกดูดมาเก็บไว้ที่นี่นั่นเอง แล้วเราก็กลับไปใหม่นะคะน้องๆจนทำแบบนี้จนกว่าหลอดมันจะครบ 10,000 แล้วน้องๆก็จะได้ของแบบนี้เลยซึ่งพี่แป้งนะคะ ก็ทำแค่นี้น้องๆ3 นาทีพี่แป้งก็ได้ของเลยนะคะ พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาอัพนะคะน้องๆแล้วเราก็กดจากนั้นเราก็กดนี่เลยค่ะได้ของแล้วเรียบร้อยน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ มาซื้อด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูดของได้ไวขึ้นค่ะทำเลย